นรกมันก็จะแบบถ้าขุมเทามันจะหนักหนักหนักกลางๆแต่ว่ามันหนักหลายเท่าอ่ะสมมุติว่าขุมแรกหนักคูณห้าหลักขุมเทาก็อาจจะคูณสิบคูณสิบห้าหนักคูณกันไปเรื่อยๆสีดำคือหนักสุด
อ๋อแล้วถ้าสีดำนี่ หนักสุดเลย
อารมณ์แบบตายทั้งเป็นมันหลายร้อยพันปี
โอ้โห
ขุมเอ้ยขุมเทาอ่ะประมาณร้อยกว่าปีขุมเทาขุมดำจะเป็นพันกว่าปีก็คือต้องโดนไปเรื่อย
อ๋อ
ก็คืออันนี้ใครใครเป็นคนบอกมัน
ๆท่านยม
ท่านยมเนี่ยคุยกับท่านยมได้ด้วย
คุยได้ด้วยเหรอลูก
เขาก็เขาเขาเป็นมิตรนะเขาไม่ได้น่ากลัวแต่ว่าแต่บางเรื่องเขาก็ไม่อยากให้เห็นนะแบบอย่าไปยุ่งแบบเขาไม่ค่อยอยากให้มายุ่งเพราะว่าเราเป็นคนด้วย
อ๋อ อืม
อ่า เขาก็เปิดให้ดูแค่ระดับหนึ่งอีกอย่างหนึ่งไม่อยากเนาะบางครั้งมันน่ากลัวมากบางทีเขาก็กลัวเราขวัญเสียด้วยนะใช่ปะฮะ
ใช่เพราะเขาเขาน่าจะเห็นเพราะหนูเป็นเด็ก เขาเลยไม่ค่อยอยากให้เห็นแบบเรื่องพวกนี้
เขาไม่ถามเหรอลงมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ถามแบบนี้เหรอ
เนี่ย
เขาเขาไม่ได้ถาม
แล้วนี่แล้วตกลง
หนูแค่บอกว่าจะมาหาตาเขาก็
ฮะ
อ๋อ
ให้มา
ใครมา
เราก็ให้มา
นี่คุยกับท่านยมยังไม่พอคุยกับสุวรรณเนี่ยเหรอฮะ
ขอดูบัญชี
บัญชีหนังหมาเลยเหรอลูกอ๋อ
เฮ้ย เคยคิดไหมเคยคิดไหมว่าบัญชีนี่มีข้อมูลเราด้วย
ไม่เคยคิด
เคยคิดไหมเปิดได้เลยคือถ้าเกิดวันหน้าเราลงไปนะเราขอดู
แล้วทำไมไม่ดูอ่ะของหนูมีบ้าง
ไม่ไม่คือเขาก็ไม่อยากให้ดูแต่ว่าถ้าดูแต่ถามว่ามัน
เราจะได้ทำบุญไง
เขาจะมีมีข้อมูลการทำบาปเราด้วยนะ
มีมีหมดเลยทั้งบุญทั้งบาป
ฮะ คิดว่าไหมถ้าถ้าสุวรรณเนี่ยจะเป็นบัญชีบุญเนี่ยบัญชีบุญว่าเราทำอะไรถ้าถ้าสุวรรณเนี่ยเป็นบัญชีบาปเนี่ย
ใช่ แต่แต่สุวรรณกับสุวรรณเขาจะอยู่นรกด้วยกันทั้งคู่
อ่าเขาอยู่ข้างกัน
แต่ว่าพวกบัญชีเขาแบบเหมือนถ้าเป็นข้อมูลส่วนตัวหนูไม่ค่อยอยากจะดูของตัวเองสักเท่าไหร่
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวเชื่อไหมเหมือนนิยายไหม
อ๋อ
ไอ้ที่ขอขอเรียกเทวดาประจำตัวเรามาดิ
ถ้าเขาบอก อืมทำบุญให้เทวดาประจำ
ไม่ใช่เทวดาประจำตัว คุณป้านับนับหนึ่งถึงห้าพอดูว่าเขาจะเรียกเทวดาที่ดูแลเราได้ไหมเทวดาเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ได้นะเรียกมาบอกว่าที่เทวดาที่รู้จักหนูว่าให้มาหาหนูหน่อย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อ๋อเกตเกตเห็นเทวดายัง
เห็นแล้ว
เป็นเทวดาหรือนางฟ้า
เทวดา
เทวดามากี่คน
องค์เดียว
องค์เดียว เขาใช่ดูแลเราไหม
อ่าฮะ
ฮะ
ครับ
การเกตขอบุญให้เขาหน่อยให้เขาให้เขาได้บุญให้เขาเก่งๆ โอเค บุญให้เขายัง เกตขอให้เขาพาเที่ยวสวรรค์นะพาไปเที่ยวบ้านเขาบนสวรรค์ก็ได้โอเคไปเลย
ครับผม
แล้วแก้มล่ะมายัง
มาแล้ว
เป็นเป็นอะไร
เป็นเทวดาผู้หญิง
เนี่ยสวยไหม เอาบุญให้เขายัง
อ๋อแล้วค่ะ
ให้เขาพาไปเที่ยวบ้านเขาหน่อย นะคุณป้าเริ่มถามแล้วนะเดี๋ยวมันจะเพราะให้เที่ยวสวรรค์ก่อนจะมันจะไปหาพอไปสวรรค์แล้วจะไปหาญาติที่ตายง่าย อาเกตถึงถึงสวรรค์ยัง
ถึงแล้ว
ฮะ
พาเขาพาขึ้นไปสวรรค์
บรรยายมาดิ บรรยายมาดิเป็นไงนี่เป็นบ้านเขาใช่ไหม
ยังยัง
ถึงไหนอ่ะ
อันนี้แค่ทางเข้า
อ๋อทางเข้าบรรยายมาเลยอ่ะ
ถึงยังน้องแก้มถึงยังลูก
เข้าไปเจอแต่ บ้านเรือน
บ้านเรือนเป็นแบบไหน
สีทองอาราม
ฮะ
แต่มันไม่ได้อารามสุด
โอเค
ยังไม่ถึง
เห็นชัดไหมเนี่ย เอาเข้าไปอ่ะ ไปดูบ้านเขาแล้วไปดูบ้านบ้านบ้านเกตนะบนสวรรค์นะจะได้รู้ว่าระดับบุญของเกตเท่าไหร่ไปดูบ้านเขาก่อน เจอบ้านเขายัง
เหมือนเจอแล้ว
บ้านเขาเป็นยังไงบรรยายมาดิใหญ่แค่ไหนทำด้วยอะไร
เป็น อืมเรียกซะว่าเป็นบ้านไม้แล้วกันแต่ว่าเป็นสีทอง
ฮะ อ๋อ
แล้วก็ตัวไม้เหมือนจะเป็นสีขาว
โอเค
เป็นบ้านสีขาวอ่ะ
มันสีขาวแล้วใหญ่ไหม
ไม่ค่อยใหญ่สักเท่าไหร่
อ๋อเนี่ย
เขาอยู่คนเดียว
เนี่ยคนเดียวคนคนใช้มีไหม
ไม่มีครับ
โอเค แต่ว่า ถามเขาอยากได้คนใช้ไหม เติมให้เขาสักสิบคนนะ
ครับผม
แต่ว่ายังยังไม่ได้ระดับใหญ่มากบุญยังไม่ได้เยอะอ่ะแก้มแก้มเห็นอะไร
เห็นบ้านบ้านเขามันคล้ายๆแบบ ศาลนะคะศาลที่ตั้งไว้หน้าบ้านที่ทำด้วยปูนแต่ว่า มันจะเป็นสีทองเหมือนกัน
เนี่ย
แต่หลังใหญ่ไหม
หลังกลางๆไม่ใหญ่มาก
คนใช้กี่คน
เขาเขาบอกเขาไม่มีคนใช้แล้วเขา
เนี่ยเอาให้เขาสักสิบคนนะ เอนะ แล้วที่เหลือตอนนี้ให้เขาพาไปไปไปดูบ้านเรานะ
ครับ
มาดูว่าบ้านเราสู้กับบ้านเขาได้ไหมอ่ะ เก็ต เห็นบ้านเรายังอ่ะ
เออ โอเคเห็นละ
ฮะ
เห็นละ
แล้วตกลงบ้านเราสู้ใหญ่สู้เขาได้ไหม
ไม่ได้
ฮะตกลงบุญเราน้อยกว่าเขาอีกเหรอ
ไม่ได้ น่าจะน้อยกว่า
เนี่ยเอาขอพระเจ้าอัพอัปเกรดบ้านหน่อย ขอพระเจ้าบอกว่าขอเพิ่มหน่อยให้ให้ เกตอยากได้บ้านกี่บ้านใหญ่แค่ไหนแล้วก็คนใช้กี่คนก็เพิ่มเข้าไปเลยนะจะได้รองรับเราตอนที่เราตาย เอา sample สักพันคนมาคนใช้
สามคนก็พอ
เติม ไม่เติมไปเลยให้พันคนบ้านจะใหญ่ขึ้นด้วย
เอาเอาไปอยู่รอก่อนไงลูก
ขอพระเจ้าเดี๋ยวว่าด้วยบุญที่ผมตั้งใจนั่งสมาธิจนเห็นพระพุทธเจ้าใหญ่มากนะผมขอบุญพระเจ้านะขอให้อย่างน้อยก็มีคนมีคนใช้คนอยู่ที่บ้านสักพันคนแล้วบ้านใหญ่ขึ้นด้วยลองดูว่า ได้ไหม แล้วแก้มล่ะไปดูบ้านยัง
ดูแล้วค่ะ
เห็นบ้านเราใช่ไหมบ้านเราวงบนสวรรค์นะ
ตกลง แล้วเป็นไง
ใหญ่ไหมลูก
มัน มันก็ใหญ่สู้บ้านเขาไม่ได้
เนี่ยอ่าแล้วตกลงเราเราเพิ่มเราขอขอพระเจ้าบุญให้ให้ให้บ้านเราได้ไหมให้เราได้ไหม
ได้อะ
แล้วบ้านเราใหญ่ขึ้นยังดู
อยากขึ้นแล้วมันระดับเดียวเขาหนู เรา
อ่าแล้วคนแล้วคนใช้พันคนน่ะได้ไหม
หนูไม่ได้ขอเขา
ขอดิลองกล้ากล้าขอหน่อย
ขอเขาไว้ให้เราไปอยู่ภายภาคหน้า
เออ อุตส่าห์เจออุตส่าห์เจอพุทธเจ้าใหญ่กว่าโลกแล้วไม่ขอเดี๋ยวเวลาไปขอตอนไหน
เพราะว่าเราไม่ค่อยได้เจอพระเจ้านะลูก
เออเอาเจ็ดตกลงขอได้ไหม
อ่าได้
ตกลงมายังอ่ะบริวารเนี่ย
มาแล้ว
ฮะ
มาแล้ว
มากี่คนอ่ะ
ตอนนี้ห้าร้อย
เนี่ยให้เขาตั้งแถวด้วยแต่ผู้หญิงแถวผู้ชาย
ครับผม
แล้วก็แต่งเราก็แต่งตั้งหัวหน้าเลยใครเป็นหัวหน้าเป็นไงให้เขาดูแล นะแล้วแก้มมากี่คนละ
อ่าประมาณสี่ร้อยค่ะ
สี่ร้อยอ่ะเพิ่มไปเรื่อยๆอ่ะถึงพันก่อนนะ อ่ะคุณป้านับนับหนึ่งถึงสิบดูที่ว่าเขาจะทำได้ถึงพันไหม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อ่ะเจ๊ได้กี่คนละ
ตอนนี้แปดร้อย
แปดร้อยอ่ะแล้วแก้มากี่คน
ถึงพันแล้วค่ะ
พันแล้วแล้วตั้งแถวยังหัวหน้า
ตั้งแถวแล้ว
เนี่ยสวยไหมแต่ละคน
สวย
ฮะ
สวย
แต่งตัวยังไงบ้างอะผู้ชายแต่งตัวยังไงผู้หญิงแต่งตัวยังไง
เขาก็แต่งแต่งตัวดูดีผิวกายเขามันสว่าง
อ๋อเนี่ย
แต่ไม่ได้ขนาดพระพุทธเจ้าไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันใช่ไหมระดับ
ก็เพราะจะสว่างประมาณแสงไฟแต่ว่ามันบางทีก็เทียน
อ๋อเนี่ย ตามระดับใช่ปะไอคนไหนสว่างมากนี่คนนั้นเป็นหัวหน้าปะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ขอให้เขาเป็นหัวหน้า
ใช่
เออเนี่ย
ดูแลบ้านให้หน่อยนะ
แต่งตัวสวยใช่ปะ
ใช่
คุณป้าใช่ปะฮะไปดูโต๊ะอาหารนี่ไปดูในในในบ้านเรามีโต๊ะอาหารไหม แล้วมันแล้วบอกเดี๋ยวจะถ้าอาหาร
นี่ป่ะ
ถ้ามีเผื่อเราจะเพิ่มอาหารที่เราชอบด้วยไง เก็ตเป็นไงเขาถึงพันยัง
ถึงแล้วครับ
เป็นไงแล้วเขาแต่งตัวเป็นไงเอ้ยเป็นไงบ้าง เห็นเห็นหัวหน้าผู้หัวหน้าเป็นผู้ชายหรือผู้เป็นผู้หญิง
ถ้า หัวหน้าเป็นผู้ชาย
ผู้ชายใช่ปะ
ครับ
แต่งตัวยังไงบ้างบรรยาย
ใส่เสื้อ แล้วก็ ผิวกายเป็นสีขาว
เนี่ย
สว่างไสว
เนี่ยเหมือนผู้มีบารมีไหม
ครับ
ถามเขาดีเข้ามาได้ยังไงเวลาเราขอบุญพุทธเจ้าเนี่ยเข้ามาได้ยังไงคือมันมันเป็นแบบเนรมิตขึ้นหรือว่าเขามาจากวิมานอื่นมามาอยู่ที่นี่
เขามาจากวิมานอื่น
ฮะ
วิมานอื่น
อ๋อคือพอบุญเราเพิ่มขึ้นมาปุ๊บพอบุญเหมาะสมกับเขาเขาก็มาเลยเหรอ ฮะ
ครับ
ใช่ปะ
ครับ
เขามีชื่อเล่นไหมว่าไงหัวหน้าบริวารเราเขาชื่อเล่นว่าไงให้เรียกเขาว่าไง เวลาวันหน้าเวลาเราเรานอนเวลาเราจะถูกผีหลอกเราจะได้เรียกเขามาช่วยหน่อย เขาชื่อว่าไง
อืม สี
ฮะ
สีสอศาลารอเรือสระอี
สี อ๋อสี
ชื่อสีนี่ชื่อผู้ชายเหรอ่ะ
ครับ ครับ
โอเคเอาให้เขาพาไปดูโต๊ะอาหารเนี่ย บอกว่าในวิมานเรามีโต๊ะอาหารไหมบรรยายมา
แก้มเห็นโต๊ะอาหารยัง
เห็นแล้ว
มีอาหารไหม
โต๊ะอาหารทำด้วยอะไรของแก้ม
ทำด้วยไม้แล้วก็มันเหมือนไอ้ตรงมุมอะค่ะมันเป็น เหมือนเป็นทองกิบ
สวยไหม
นะ
สวย
แล้วมีอาหารอาหารกี่อย่าง
หลายอย่าง
นะมีของที่เราชอบไหม
มี
มีอะไรอ่ะ
อ่า ปลาแซลมอน
อ๋อนะ ใช่ปะ
มีปลาแซลมอน
มีปลาแซลมอนมีอะไรอีก
มีอะไรอีก
อ๋อ พวกหมู หมูทอด
เนี่ย เอแล้วมีอะไรที่เราอยากเพิ่มเข้าไปไหมที่มันไม่มี
ไม่มีอ่ะ
มีหมดเลยเหรอที่เราชอบ
มีเยอะไหมในโต๊ะน่ะ
อ่ะบอกผลไม้มาสามอย่างที่จะให้ชิมสักอย่างหนึ่ง
เยอะ อ่าส้มกล้วยแล้วก็องุ่น
อ่ะอยากชิมอะไร
ส้ม
เนี่ยส้มเหรอลองชิมดูที่ส้มของเขาของที่นู่นกับส้มเมืองมนุษย์อันไหนอร่อยกว่ากันดู
เดี๋ยวชิมแล้วบอกป้าที่อร่อยไหม
อร่อยของเขามัน เหมือนเปรี้ยวมาก่อนแล้วก็หวานตามที่หลัง
เนี่ย
หอมปะมีกลิ่นหอมไหม
หอม
เนี่ยนี่เห็นชัดไหมเนี่ย
เหมือนกับที่ที่โลกเราไหม
ก็ส้มคล้ายก็เหมือนกันเลยแต่ของเขามันจะรสชาติแบบเปรี้ยวเหมือนเปรี้ยวนำแล้วก็แบบค่อยๆหวานหลังจากกินไปมันจะหวานขึ้นมา
เนี่ยส้ม
เหรอ
เนี่ย
มันก็อร่อยกว่าของบนโลกอ่ะ
แล้วลูกมัน แล้วลูกมันใหญ่แค่ไหนทำมือเนี่ย
อ่า ประมาณนี้
ใหญ่กว่าส้มเมืองมนุษย์ไหม
ใหญ่กว่าส้มเรานิดหน่อย
เนี่ยแล้วถามที่ถามหัวหน้าบริวารที่ ที่ที่บ้านเรามีสวนส้มไหม
เขาบอกว่ามี
ไปเดินดูสวนส้มดิ กิจกรรมเกิดแล้วไงพอเราเพิ่มขึ้นมาไปเดินดูสวนส้มนะ แล้วเกตอ่ะ
ครับ
เห็นอาหารยังอ่ะ เห็นอะไรบ้างอ่ะ
สิ่งที่ข้าพเจ้าชอบ
ชอบหมดเลยเหรอเขารู้เหรอว่าเราชอบอะไร
สิ่งที่ ครับผม ครับ
อ่ะเนี่ยแล้วได้ลองชิมผลไม้ยัง
ลองแล้ว
โอเคอ่ะ
ชิมอะไรไปอ่ะ
แอปเปิล
แอปเปิ้ล
โอเค
อร่อยปะ
รสชาติหวานกว่าในโลก
อร่อยอร่อยกว่าใช่ปะนี่ตกลงเห็นชัดไหม
ครับผม
อ่ะอีกข้อหนึ่ง ให้เขาแสดงอะไรให้ดูได้ปะ
อืม
บอกว่าให้เขาแสดงไอไอหัวหน้าพี่สีเราอะรู้ถามเขาดิเขาเขารู้เรื่องการแสดงบนสวรรค์ไหม อ่ะ
ส่วนใหญ่เป็นการรำครับครับ
อ่ะการรำมาให้เขาจัดชุดมารำให้เราหน่อย
ครับ
โอเค แล้วแก้มอ่ะ
อ๋อ
แก้มเห็นสวนส้มยัง
เห็นแล้ว
มีเยอะไหมกี่ต้นอ่ะ
ประมาณสิบต้นอย่างละสิบ
แล้วสิบนะแล้วลูกมันเต็มมันมีลูกไหมล่ะ
มีมีลูกเต็มเต็มทุกต้นเลย
แล้วเราไปเด็ดดูดิเด็ดแล้วมันมันหายไปเลยมันงอกขึ้นมาใหม่
มันงอกขึ้นมา
เห็นไหมมันได้ด้วยบุญไง
เด็ดแล้วงอกเลยเหรอ
เด็ดแล้วงอกเลย เหลือเชื่อไหมแค่สิบต้นนี่กินก็ไม่หมดแล้วนะเพราะเล่นเด็ดแล้วเล่นเด็ดแล้วงอกเลยเนี่ย
อืมเด็ดแล้วงอกเลยเหรอ
ฮะ ใช่ปะ
อ่า
น่าอยู่ไหม
ไม่อยู่
อ่าแล้วฐานที่เขาเขามีการแสดงอะไรให้ดูนะสักชุดหนึ่ง ฮะเกตเห็นการแสดงยัง
เห็นแล้ว
เขาแสดงไงบ้างอ่ะ
หมอลำแล้วก็มีเครื่องดนตรีพวกพิณ
เนี่ย
ได้ยินเสียงด้วยเหรอลูก
ได้ยินเป็นการแสดงแบบไทยโบราณเหรอ
ครับ
ฮะ
ใช่ไทยโบราณ
แล้ว แล้วเขาห่อได้ป่ะเขาแสดงบนพื้นหรือเขาแสดงบนฟ้า
ตอนที่เขาแสดงเขาแสดงบนพื้นครับ
อ๋อบนพื้นนี่แสดงว่ามันไม่ใช่หรอกมันมันสวรรค์ชั้นไม่สูงไงถ้าสวรรค์ชั้นสูงนี่เขาแสดงแบบห่อเลยนะ
ตอนนี้
ลำ
เขาผมไปหาทวดนะ
โอเคอะไอ้แก้มไอ้เกตข้อหนึ่ง
ครับ
หัวหน้าบริวารใช่ไหมเกตบอกเขาดิว่าเกตจะไปหาใคร แล้วแก้มล่ะเสร็จแล้วแก้มเห็นการแสดงยัง
เห็นแล้วเขาโขนรำให้ดู
ฮะ
เขาแสดงโขนให้ดู
เนี่ยโอเคไม่เป็นไรอะจริงๆเดี๋ยวให้ ให้จำท่าแสดงไม่ต้องหรอกอะเฮ้ยตะกี้หัวหน้าบริวารของแก้มชื่ออะไร
เขาเป็นผู้หญิงอะค่ะ
เนี่ยเขาชื่ออะไรอ่ะ
เขาชื่อจัน
จันเหรอพี่จันใช่ไหมหาบอกพี่จันไปหาใครอ่ะ ตะกี้รับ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 จากพี่ว่าจะไปหาใครพี่จะให้ไปหาใคร
ไปหายายนะไปหายายทองใบได้ไหม
อ่ะ ไปหาคนละคนกันแล้วกันจะได้เสร็จ แก้มจะไปหาใคร
ไปหายาย
ไปหายายนะอ่ะพี่สัมภาษณ์เลยนะ แล้ว
เจอยัง
เกตอ่ะถามเกตก่อนเกตเกตไปก่อนนะ
แกไปหาตา
ไปหาทวด
ทวดไหน
ทวดที่อยู่กับตาป่ะ
ไปหาตาสิตาซับอ่ะที่ขี้เมาน่ะ
ไม่ไม่
อืมตาซับอยู่ในนรกยังไม่ไปตอนนี้
อ๋อเหรออันนี้เจอทวดผู้หญิงหรือผู้ชาย
ทวดผู้หญิง
ถามทวดที่เป็นยังไงสบายไหม
โอ้บ้านแกใหญ่กว่าผมอีก
เหรอแล้วถามทวดจำผมได้ไหม
จำได้
ถามถามทวดนี้มีอะไรไปฝากบอกลุงเล็กไหม
นะ อ๋อเนี่ยทวดทวดทวดมีบุญเยอะเหรอเก็ต
ทวด
แล้วเห็นทวดเป็นคนแก่หรือเป็นสาวเนี่ย
แกเป็นสาว
เอาเป็นสาวแต่ว่าบุญบุญจัดสรรแล้วไงแต่ว่าแต่ว่าเก็ตก็ไปถึงทีนึงเก็ตก็เอาบุญฝากเขานะเหมือนกับว่าขอพระเจ้าบุญให้เขาหน่อย เข้าใจปะ
ครับ
ก็คือสิ่งที่มนุษย์เรามีอ่ะเทวดาไม่มีคืออะไรนะ
อ๋อ
คือมนุษย์เราสร้างบุญได้แต่เทวดาก็สร้างไม่ได้เพราะฉะนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นน่ะเวลาเราไปหาเขาแล้วเราเราบุญที่เราสร้างได้ไปให้เขาเนี่ย ถูกต้องไหมเก็ต
ครับ
เออคือเทวดาเนี่ยเขาคุ้มครองเราเรื่องอื่นได้แต่เขาเขาสร้างบุญไม่ได้เพราะฉะนั้นน่ะ ส่วนใหญ่ก็คือมีแต่เราที่ที่จะที่เราจะเอามุดเราของบุญเราให้เขาน่ะ
เจ๊ถามชวดทีว่ามีอะไรบอกลุงเล็กมั่ง
ขอให้อยู่แบบ อะไรนะ มัน ขอให้อยู่แบบมีความสุขไม่ต้องไปห่วงแกไม่ต้องคิดถึงแกมากอะไรประมาณนี้ครับป้า
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ป่ะแต่มีความสุขแล้วอ่ะเสร็จแล้วใช่ป่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วไปอีกคนนึงไป
ไปหาตาเนี่ยเกตไปหาตา
อ่ะไปนรกปั๊บ
ไม่ไม่
อ้าวเลี้ยงยัง
ไม่ไม่ เก็ตเก็ต
ย่าล่ะ
เอ๊ะเก็ตเก็ตเห็นตาแล้วใช่ไหม
แป๊บนึงตอนนี้ถ้าจะไปนรกเดี๋ยวต้อง
ไม่ไม่
ย่าล่ะย่าล่ะลูกย่าเกตอะย่าพรอ่ะ
อ่าดูดู
ยากกว่านะ
เก็ต เก็ตมีอะไรถามพุทธเจ้านะถ้าจะไปนรกหรือไม่อะไรเงี้ยเก็ตถามพุทธเจ้าว่าเราไปได้ไหมควรควรที่จะไปไหม ถ้าถ้าไปไม่ได้เราก็สามารถมองจากของเราเนี่ยไปดูได้แต่ถ้าเกิดว่าพระเจ้าบอกไปได้เราก็ไป
ย่าพรอยู่สวรรค์หรือเปล่า
ย่าก็อยู่แต่ต่ำกว่าทวดหน่อยนึง
แต่ย่าก็อยู่สวรรค์ใช่ไหม
ครับ
ลองไปหาย่าพรก่อนงั้นน่ะ ถามย่าจำเกตได้ไหม
อ่ะถามแก้มดีกว่า
ย่าครับจำได้
อ่ะแก้มถึงไหนแก้มบ้างอ่ะ
ตอนนี้หนูลงมานรกอ่ะหนูขอพระพุทธเจ้าเขาบอกว่ามาได้
ลงไปไหนอ่ะ
อ่าหนูลงมาดูนรก
นรกเอางั้นเกตไม่ต้องไปช่วยหรอกให้แก้มมันไปเพราะแก้มมันถึงนรกแล้ว
เกตไปหาย่าก่อนถามย่าหรือเป็นยังไง
ฮะ แก้มไอ้เกตอยู่บนสวรรค์ตะเวนช่วยคนที่อยู่บนสวรรค์ส่วนไอ้แก้มอยู่นรกแล้วก็ตะเวนช่วยคนที่อยู่ในนรกไป
ครับผม
แยก อ่ะแก้มเห็นอะไรดีกว่า
อืม เห็น มันความรู้สึกคือมันร้อนๆแต่มันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นอ่ะมันเหมือนมีบุญช่วยอยู่มันเลยไม่ได้ร้อน
เกตเห็นตายัง
ไม่บรรให้ให้เกตให้ให้แก้มบรรยายบรรยากาศไปดีก่อนดิ
แก้ม
ท้องฟ้าสีอะไรบรรยากาศเป็นยังไงแล้วก็เจออะไรบ้าง
มันไม่ใช่ท้องฟ้ามันเหมือนเป็น เขาเรียกว่าไงอะสีมันเหมือนถ้ำน่าจะถ้ำแล้วก็แบบมีแต่ไฟสีแดง
อ๋อมันเหมือนมันเหมือนคุกอะนะ
เหมือนคุก
แล้วไฟสีแดงใช่ปะ
ใช่ค่ะ
แล้วแก้มมากับใคร
อ่าแล้วแล้วเจออะไร
แก้มมากับใคร
มาให้พี่ ให้ อ่าเทวดาเขาพามาลงลงมาดูค่ะ
ใช่พี่นางฟ้าชื่ออะไรนะ
จันทร์
อ๋อพี่จันนะ อ่าแล้วก็เขาพามาให้เขาพาชมหน่อยอะ เห็น
พาชมแล้วค่อยไปหาตานะ
แล้วแล้วไม่ไม่ไม่แก้มเจออะไรบ้างอะบรรยายมา
ต้นงิ้วกระทะทองแดง
เนี่ยแล้วเห็นชัดไหมเนี่ย
เห็นชัดค่ะ
อ๋อเนี่ย เขาพา เขาไปยมโลกเปลวไฟเป็นสีแดงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าสีแดงเป็นเป็นเปลวไฟยมโลกถ้าเป็นสีเทาจะเป็นอุสธานรกถ้าถ้าเป็นสีดำจะเป็นมหานรก อันนี้ก็อยู่อยู่แค่ยมโลก ลุงพูดถูกไหม
ใช่ค่ะ
พี่ศรีก็พูดถูกเขาว่าลุงพูดถูกไหม
ใช่
โอเคเห็นอะไรบ้างอ่ะบรรยายไป อ่าไปไปรู้จักท่านพญายมหน่อยดิ ให้เขาพาไปหาท่านพญายมหน่อย ยมโลกจะมีพญายมอยู่
เกต
นะดูไปดูพญายมนะเก็ต
เกตคุยกับย่าไปก่อน
เก็ตเก็ต
ย่าว่าไง
เก็ตเก็ตตอนนี้เก็ตอยู่ไหน
ตอนนี้อยู่บนสวรรค์
ฮะ
บนสวรรค์
อ๋อเนี่ยเจออะไรอ่ะ
ตอนนี้เจอย่าแล้ว
เจอย่าโอเคแล้วย่าเป็นไงบ้างอ่ะ
ย่าย่าแกก็สบายดี
เป็นคนแก่หรือเป็นสาว
ตอนนี้ก็สาวอยู่
สาวอยู่เอาบุญให้แกด้วยนะแล้วแกจะฝากมาบอกใครก็ดูไปแล้วเดินดูบรรยากาศบ้านแกด้วย
ครับผม
อ่ะแก้มแก้มที่ไหน
พบท่านยมแล้ว
ฮะ
พบท่านยมแล้ว
เนี่ยพญายมเป็นยังไงบ้างบรรยายมาดิ
เขาก็รูปร่างสูงใหญ่มีเขา
นะ เขามีกี่คนอ่ะ
เขามีคนเดียวเหมือนแบบคล้ายๆว่า เหมือนเขาคล้ายๆกษัตริย์ตายแล้วก็ขึ้นแทนตายแล้วขึ้นแทน
อ๋อขึ้นแทนเป็นตำแหน่งที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อ่าก็คือเป็นพวกกึ่งกึ่งทำบุญด้วยทำบาปด้วย นะ แก้มไป ไปไปรู้จักท่านหน่อยนะเอาบุญไหว้ท่านด้วยแล้วเอาบุญถวายท่านด้วยนะ ท่านท่านต้อนรับเราไหม
ก็ต้อนรับแต่จริงๆท่านบอกว่าไม่ควรมา
ไม่ควรมาก็บอกเขาดิว่าแกล้งบอกดิว่าเรามีญาติคนไหนที่ตายแล้วอ่ะ
เจอญาติเราไหม เจอตาไหม
ท่านรู้จักไหมญาติเราบอกชื่อไปเด็กว่ากี่จะมีกี่ชื่อ
ขอเจอขอเจอตาซับหน่อยตาซับทางสุภาพอ่ะ
ไม่ไม่ให้เขาบอกบอกทีเดียวจัดชื่อไปเลยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะพาคนไปไปดูเอง
บอกให้เจอญาติเราอ่ะญาติน้องแก้มอ่ะ
บอก
เจอยัง
อย่างเหมือนเขาไม่ค่อยอยากให้มาดูอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เขาบอกว่าเรามีบุญเราจะเอาบุญมาฝากพี่เฉย ได้ไหม
ขอขอไปเจอญาติหน่อย
เขาบอกว่าได้
ได้มีกี่คนต้องบอกไปทีเดียว พี่พี่บอกไปกี่คนจะมี
เจอเจอตาหรือเปล่าเจอยายไหมตายายอยู่
เจอแต่ตา
โอเคเอาแค่ตาก่อนแล้วกันนะ
จำตา
เอาแล้วแค่คนถ้า
ตา
ตาใช่ปะ
ใช่
ใช่ตาคนที่บอกเกตบอกไหม ใช่ตาฮะใช่ตาที่บอกนะโอเคเอาตาคนเดียวก็ได้ปะ
ใช่ ใช่
ตาเขาเป็นอะไรถึงไปอยู่ที่นี่
ไม่ไม่ให้เจ้าหน้าที่พาไปเลยให้เจ้าหน้าที่พาไปดูก่อนอย่าเพิ่งช่วยตามไปดูก่อนไปดูว่าเขาเขาเขากำลังใช้ชีวิตยังไงแล้วก็บรรยายนะ
เห็นตาเป็นยังไงมั่ง
เขาพาไปถึงยังถามด้วย
พาไปถึงแล้ว
ใครเป็นคนพาไป
อ่าเหมือน หนูพูดไม่ถูกอ่ะ
ลูกน้องเขาป่ะลูกน้องพญายมป่ะ
ประมาณลูกน้อง
ลูกน้องเขาเรียกยมทูตเนี่ย ถูกปะ
ใช่ค่ะ
เออเขาพายมทูตพาไปกี่คน
พาไปคนเดียว
ยมทูตตัวใหญ่ไหม
หนูสูงประมาณอกเขาอะ
นะเขาใส่กางเกงสีอะไร
สีดำ
โอเคไม่เป็นไรแต่เขาบางคนก็บอกว่าสีแดงแต่ไม่เป็นไร เอาไปไปถึงยังอ่ะ
ถึงแล้ว
ตาบรรยายมาดิเจอเจอยังไง
เห็นตาเป็นไงมั่ง
อ๋อ เขาก็อวดควรนะ
เนี่ยเขาถูกทรมานยังไง
คือเหมือนหนูเบลอมันเบลอหนูมองไม่ค่อยเห็นว่าเขาถูกทรมานยังไง เหมือนเขาไม่ค่อยอยากให้เห็น
นะ มันเขาไม่อยากให้เห็นใช่ไหมมันก็ บุญให้ตายัง
ขอแล้วค่ะ
แล้วแล้วเริ่มเริ่มชัดขึ้นยัง
เริ่มมันเขาก็มันก็เบลออยู่ดี
ไม่ไม่ก็บอกเขาดีว่าเดี๋ยวจะอย่าเบอร์อย่าอย่าเบอร์เราเราเราจะช่วยคนนี้คนหนึ่ง
ไม่หมายถึงเขาแบบเขาให้เบอร์เขาไม่ได้เบลอเขาเบลอเฉพาะแบบตอนโดนทรมานนะคะ
อ๋อ
อ๋อ
แต่หน้าตาอะไรพวกนี้ผู้คนเขาไม่ได้เบลออะไรเลยแต่เขา
นะ เขาไม่ได้เบอร์
พวกการทรมานเขาจะเบลอไม่ให้เห็นอะไรเลย
อ๋อค่ะ
อ๋อเนี่ยแล้วถามเขาดีว่า ตาตาตกนรกไอ้ด้วยผิดศีลข้อไหนเนี่ยที่ทุกข์ทรมานตอนนี้มันมาจากผิดศีลข้อไหน
กินเหล้า
อ๋อกินเหล้าแค่นี้ก็รู้แล้วทองทองแดงน้ำทองแดงใช่ปะ โอเคไม่เป็นไรเอาขึ้นมาเอาตาขึ้นมายัง
ตาขึ้นมายัง
ขึ้นแล้ว
แล้วเติมบุญ ถามตาที่ว่าอยากพ้นนรกไหม นะ
เขาบอกว่าอยาก
นะ ก็แก้มก็ให้ให้ให้ตาให้ตานึกถึงพระได้ไหมพระพระพุทธเจ้าได้ไหม ได้ไหมแล้วก็ให้ตารับศีลห้านะ ศีลห้าก็คือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกแล้วแล้วก็ไม่ดื่มสุราเมรัยนะ ตาจะรับไหม
รับค่ะ
โอเค แก้มขอพระเจ้าบุญช่วยถามขอพระเจ้าได้ไหมว่าขอบุญให้ให้ตาให้ตาพ้นจากตรงนี้ได้ไหม
มันมันเหมือนมันจะไม่ได้อะค่ะแต่ว่า
พระเจ้า
เขาเขาให้ได้แต่ว่าเหมือนมันผ่อนโทษลงไป
อ๋อก็คือบุญไม่ถึงบุญน่ะบุญแก้มคล้ายๆว่าตาคงทำกรรมหนักไง คือใช่ปะ
ต้องแบบประมาณต้องสองสามปีกว่าจะถ้าจะถ้าจะขึ้นสวรรค์ต้องอีกสองสามปีแต่ว่าบุญมันจะผ่อนผ่อนโทษลงไป
อ๋อเขาลด
ถ้าให้เขาจะผ่อนโทษต้องแต่ว่าต้องชดใช้อีกสองสามปี
ลด โอเคก็ลดโทษลงมา
โทษ
รอบนี้ก่อนนะรอบนี้ได้แค่นี้ข้อนี้นะเดี๋ยวถ้ารอบหน้าถามด้วยว่าถ้ารอบหน้าเราเห็นเรานั่งเราเห็นพระเจ้าใหญ่กว่าโลกแล้วลงมาเนี่ยรอบหน้าเราช่วยได้เลยไหม
ถามถามว่าเราช่วยได้ไหมถ้าถ้าเรามานั่งอีก
ฮะ
ถ้าเราปฏิบัติอีกอ่ะ
เอางี้ถ้าเราแก้มถามว่าถ้าวันหน้าเราแก้มเห็นพระพระพุทธเจ้าใหญ่เท่าจักรวาลเนี่ยแก้มสามารถมาช่วยเลยได้ไหม
เขาบอกว่าได้ได้
ถ้าถึงจักรวาลใหญ่คือถ้าพระเจ้าใหญ่ขึ้นเนี่ยแก้มจะได้บุญที่เพิ่มขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะงั้นก็ก็ช่วยทำแค่นี้ก่อนนะ เข้าใจปะก็บอกว่าช่วงนี้ก็เออนะ
ใช่
เก็ตเก็ตถึง
แล้ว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 ให้เขายัง
ให้ไปแล้ว
แล้วแล้วจะฝากมาบอกใครตาน่ะ
ถามตาฝากมาบอกใครมั่ง
ฝากมาบอกใครนี่แม่นี่นี่ใครเนี่ยเป็นเป็นลูกสาวอ่ะ
ลูกสาว
ลูกสาวถามว่าลูกสาวชื่ออะไรก็บอกว่า
ถามตาด้วยว่าเป็นห่วงใคร
ลูกสาวเขารู้ไหม ลูกสาวชื่ออะไรแกตารู้ไหมแก้ม
เขาบอกเขาจำได้
เนี่ยเนี่ยลูกสาวจำเสียงนะ
จำได้ ชื่ออะไรถามตาดิ
เวลาเวลาลูกสาวพูดไปในตาได้ยินเสียงไหม แก้ม
เขาบอกว่าเหมือนเขาได้ยินอยู่นิดๆหน่อย
ก็คือหมายหมายถึงว่าเหมือนพี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อชื่อตุ๊ก
ตุ๊กอ่าพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กก็พูดผ่านแก้มไปเนี่ย
ถามป้าตุ๊กพูดเนี่ยตาได้ยินไหมถามดิ
ตาได้ยินไหม
ๆได้ยิน
ได้ยินอ่าแล้วเขาอยากจะฝากมาบอกพี่ตุ๊กยังไง
ถามว่าค่ะ ถามตาดิว่าอยากจะฝากฝากมาบอกป้าว่ายังไง
เขาบอกว่าไม่ต้องห่วง
นะ
แล้วก็ไม่ต้องเครียดมากเรื่องอะไรพวกนี้ ปล่อยมันไป
นะแต่ตารู้สึกดีแล้วยัง
เขารู้สึกเย็นขึ้นแล้วเขาบอก
นะนะใกล้จะพ้นทุกข์แล้วไงเขารู้แล้วไงว่า เรามาถูกทางไหม
โอ้
ตาตาเขารู้ว่ามาถูกทางแล้วใช่ปะ
ใช่
โอเคมีความสุขกันนะแล้วแล้วเกตอะถึงไหน
ตอนนี้ไปหาอาแล้วเนี่ย
เนี่ย